คู่สมรสเนี่ยมันตามกฎหมายมันมีได้อย่างเดียวนะครับก็คือต้องจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับ ของประเทศไทยนะ
แต่งงานกันเฉยๆยังไม่ได้ใช่ไหมพี่เนท
แต่งงานกันเฉยๆก็ยังไม่ได้นะครับ
ยังไม่ได้นะครับ
แต่งงานพิธีใหญ่อาบูจะเลยไปจดนะฮะ
<laughs> ครับ
ก็จะต้องแล้วมันเหมือนฝรั่งเนาะฝรั่งที่เขาทำพิธีกันเสร็จเนี่ยจริงๆบางประเทศบางรัฐเนี่ยเขาก็ผูกพันกันทางกฎหมายเลยเนาะฝรั่งเขาต้องทำพิธีนะไม่ทำพิธีเขาจดทะเบียนไม่ได้นะครับประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเนี่ยพิธีเราก็เยอะเหลือเกินนะครับ
อืม อืม ครับ
เพิ่งแชร์ไปเพิ่งไปบวชมากับน้องสาวนะครับงงๆนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นพุทธทั้งสองคนนะครับแต่พอดีญาติผู้ใหญ่เป็นคริสต์ก็เลยไปแต่งในโบสถ์ผมก็เอ๊ะอะไรวะงงๆ
อ๋อเห็นอยู่เห็นใน Facebook พี่เนท ครับ
ผมก็แอบงงเอ๊ะอะไรไงวะก็โอเคก็ดูก็คาทอลิกก็ดูศักดิ์สิทธิ์สวยงามดีนะครับตามแบบแผนของเขาไปนอกเรื่องนะครับกลับมาจดทะเบียนเนาะอย่าลืมต้องจดทะเบียนสมรสนะครับก็ต้องไปจดที่นายทะเบียนนะครับไปจดได้เลยเนาะไปจดเมื่อไหร่ก็จะเริ่มผูกพันกันตั้งแต่วันนั้นนะครับผูกพันเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ครับ
นะครับมันต้องจดคราวนี้จดดียังไงนะจดดียังไงนะครับก็เป็นถ้าจดทะเบียนแล้วเนี่ยปกติในกฎหมายก็จะเจอคำว่าสามีภริยาเนาะ ครับ
พระริยาใช่ไหม
พี่จอยอาจจะ ภริยานะครับเจอคำนี้แปลว่าจดทะเบียนนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าจดหรือไม่จดแต่ให้คำนี้มาแปลว่าจดแล้วนะครับ ก็ ช่วยเหลืออุปการเลี้ยงดูกันอันนี้ใช่ไหมก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนนึงออกไปทำงานก็ได้คนนึงอยู่บ้าน เลี้ยงลูกทำงานบ้านดูแลบ้านก็เป็นการช่วยเหลือกันอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการอุปการะกันอย่างหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องหาเงินหาทองทั้งสองคนเนาะก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับแบ่งหน้าที่กันครับแบ่งหน้าที่กันช่วยกันดูแลครอบครัวนะครับแล้วก็สิทธิในการดูแลลูกนะครับก็อันนี้ก็หมายถึงอำนาจปกครองเลยนะแล้วถ้าไม่จดทะเบียนกันเนี่ยทั้ง ถ้าจดทะเบียนแล้วเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ก็มีอำนาจในการปกครองลูกเลยนะครับก็สามารถดูแลลูกได้นะปกครองลูกมันดียังไงเดี๋ยวไปพูดใน section ลูกนิดนึงนะครับแล้วก็เกิดทันทีก็คือทรัพย์สินก็เกิดสินสมรสร่วมกันนะเราก็ นะเป้าหมายของกฎหมายก็ชัดอยู่แล้วว่าอยากให้ ช่วยกันสะสมความมั่งคั่งนะครับช่วยกันทำมาหากินพูดง่ายๆนะนะครับแล้วคราวนี้ก็เดินเป็นเรื่องต่อมาก็คือดำเนินคดีอาญาแทนนะครับก็คือ อย่างที่ อาจจะเห็นในข่าวหลายครั้งนะเหมือนทำไปจดทะเบียนการสามีไปโดนรถชนอยู่โรงพยาบาลเงี้ย ภรรยาก็ไม่สามารถจะไปฟ้องคดีอาญาได้ นะครับ
อืม
เพราะว่าไปทำอะไรไม่ได้หรือเสียชีวิตไปแล้วก็ฟ้องไม่ได้นะครับเช่นคดีบอสนะครับคดีบอสอันนี้ไม่เกี่ยวกับเขานะแต่หมายถึงว่าเขาก็มีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหม
อันนี้
ไม่มีพ่อ
พูดถึงตำรวจที่เสียชีวิตถูกไหมฮะ
พูด พูดถึงตำรวจที่เสียชีวิต
โอเค
คือตำรวจเขาก็พ่อแม่เขา เสียชีวิตหมดแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีลูกแล้วก็ภรรยาเนี่ยมีแต่ไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมก็คดีก็เลยจบไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเขาไม่มีใครืมาไม่มีใครมาดำเนินคดีอาญาแทนใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็สิทธิเรียกร้องทางแพ่งทั้งหลาย
อ ม อืมโอเค อ่า
อันนี้ให้ดูว่าสิทธิทางกฎหมายเนี่ยช่วยเหลืออุปการะและเลี้ยงดูสิทธิในการดูแลลูกพวกนี้มันจริงมันผูกพันไปถึงกฎหมายเช่นถ้ามีใครมาทำให้เรา ไม่สามารถทำงานได้ไม่สามารถดูแลลูกได้ไม่สามารถอุปการะภรรยาได้ภรรยาก็สามารถเรียกร้องจากคนนั้นได้เนาะเช่นโจรรถชนเหมือน เคสคุณตำรวจเมื่อกี้ถ้าถูกรถชนเสียชีวิตเห็นไหมถ้าจดทะเบียนกันแล้วก็ภรรยาก็สามารถไปเรียกร้องนอกจากการดำเนินคดีอาญาแทนได้เนาะก็ว่ากันไปแล้วก็สามารถเรียกร้องทางแพ่งได้ด้วยก็ต้อง
ครับ
ได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูทั้งหลายนะครับได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูลูกเห็นไหม นะครับสิทธิตามกฎหมายเนี่ยมันจะก็จะได้ตามหัวข้อประมาณนี้นะจดทะเบียนก็จะมีข้อดีค่อนข้างมากนะครับ
อืม